สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำความรู้จักกับสมุนไพรมะแว้งเครือกันค่ะ ก่อนอื่นก็มาทำความรู้จักกับโรคระบบทางเดินหายใจกันก่อนนะคะ เป็นอาการป่วยหรือความผิดปกติของอวัยวะในระบบทางเดินหายใจ ซึ่งประกอบด้วยรูจมูก โพรงจมูก คอหอย หลอดลม ขั้วปอด และปอด ทำให้ส่งผลต่อกระบวนการแลกเปลี่ยนก๊าซในร่างกายผิดปกติ สาเหตุเกิดจากการติดเชื้อต่างๆ ทั้งไวรัส แบคทีเรีย เชื้อรา อาการแพ้ ฝุ่นละออง และควัน มลพิษเป็นต้นค่ะ อาการของโรคได้แก่ ไอ อาจไอ มีเสมหะ หรือไม่มีเสมหะ เจ็บคอ มีไข้ เป็นต้น สำหรับสมุนไพรที่เลือกมาในครั้งนี้ก็คือมะแว้งเครือค่ะ มะแว้งเครือนะคะ ชื่อทั่วไปก็คือมะแว้งเครือ ชื่อวิทยาศาสตร์ Solanum trilobatum วงศ์ Solanaceae ค่ะ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์นะคะ ไม้เถาเลื้อยพาดพันกับต้นไม้อื่น ลำต้นกลมสีเขียวเป็นมัน มีหนามแหลมตามกิ่งก้าน ใบเป็นใบเดี่ยว ออกเรียงสลับสีเขียวเป็นมัน ดอกออกเป็นช่อตามซอกใบที่ปลายกิ่ง ดอกสีม่วง กลีบเลี้ยงมี5กลีบ กลีบดอกมี5แฉก ย่นปลายแหลมโคน เชื่อมติดกัน เกสรเพศผู้สีเหลืองมี5อัน ผลรูปทรงกลม ขนาด 0.5 เซนติเมตร ผิวเรียบ ผลดิบสีเขียว มีลายขาว ผลสุกสีแดงใส เมล็ดแบน มีจำนวนมากค่ะ การใช้รักษาโรคตามการแพทย์แผนดั้งเดิมนะคะ ส่วนที่ใช้และสรรพคุณค่ะ ส่วนที่ใช้รักษาโรคมีรากทั้งต้น ต้นใบ ผลสดแก่โตเต็มที่ แต่ยังไม่สุก สรรพคุณของแต่ละส่วนนะคะ ใบ รสขมเป็นยาบำรุงใช้รักษาวัณโรค ทำเป็นยาแก้ไอ ทั้งต้น รสขืน เปรี้ยว ขับเหงื่อ แก้ไอ แก้หืด ขับปัสสาวะ ผล รสขมขื่น เปรี้ยว ผลสด แก้ไอ เจ็บคอ ขับเสมหะ ผลแห้งปรุงเป็นยาแก้ไอ ขับปัสสาวะ เจริญอาหาร ราก รสขมขื่นเปรี้ยว แก้ไข้สันนิบาต แก้น้ำลายเหนียว แก้ไอ ข้อบ่งใช้ค่ะ ตำรายาไทยผลรสขมขื่นเปรี้ยวผลสดตำผสมเกลือเล็กน้อย อมหรือจิบแก้ไอ แก้เจ็บคอ ขับเสมหะ ผลแห้งปรุงยาแก้ไอ ขับปัสสาวะ ทำให้เจริญอาหาร แก้เบาหวาน บำรุงน้ำดี บัญชียาจากสมุนไพรนะคะ ใช้ตามองค์ความรู้ดั้งเดิม ตามประกาศคณะกรรมการแห่งชาติด้านยา ปรากฏการใช้ผลมะแว้งเครือร่วมกับสมุนไพรชนิดอื่นๆ ในกลุ่มอาการของระบบทางเเดินหายใจ ได้แก่ตำรับยาประสะมะแว้ง มีสรรพคุณใช้บรรเทาอาการไอมีเสมหะ ทำให้ชุ่มคอขับเสมหะค่ะ ขนาดและวิธีใช้นะคะ ตามตำรายาไทย แก้ไอโรคหอบหืด ใช้เป็นยาขมเจริญอาหาร 1. เอาผลมะแว้งเครือสดๆ 5-6 ผล นำมาเคี้ยวกลืนเฉพาะน้ำจนหมดรสขมแล้วคายกากทิ้ง บำบัดอาการไอได้ค่ะ 2. ใช้ผลสดๆ 5-10 ผล โขลกพอแหลก คั้นเอาน้ำใส จิบบ่อยๆ หรือใช้ผลสดเคี้ยวแล้วกลืนทั้งน้ำและเนื้อ รักษาเบาหวานลดน้ำตาลในเลือด ใช้ผลมะแว้งโตเต็มที่ 10-20 ผลรับประทานเป็นอาหารเป็นผักจิ้มน้ำพริก ตำรับยาประสะมะแว้ง ยาชนิดผล ยาเม็ด ยาลูกกลอน ผู้ใหญ่รับประทานครั้งละ 1-1.4 กรัม เด็กอายุ 6-12 ปี รับประทานครั้งละ 0.2-0.4 กรัม เมื่อมีอาการละลายน้ำมะนาวแทรกเกลือหรือรับประทานหรือใช้อมค่ะ ข้อห้ามใช้และข้อควรระวังนะคะ ในการใช้ยาประสะมะแว้ง ไม่ควรใช้ติดต่อกันนานเกิน 15 วัน หากไม่ดีขึ้นควรรีบปรึกษาแพทย์ ในการใช้ยาประสะมะแว้งในผู้ป่วยที่ต้องจำกัดการใช้เกลือ ไม่ควรใช้น้ำมะนาวแทรกเกลือค่ะ อาการไม่พึงประสงค์ สารโซลานีน นำมาใช้ในปริมาณที่มากเกินไปจะทำให้เกิดอาการเป็นพิษ ทำลายเซลล์ในเม็ดเลือด ทำให้มีอาการปวดศีรษะ ปวดท้อง อาเจียน ตาพร่ามัว ขับถ่ายฉับพลัน หัวใจเต้นถี่ และค่อยๆลดลงจนหัวใจหยุดเต้น หรือทำให้ควบคุมสติไม่ได้และสลบไปค่ะ การใช้ยาที่มีส่วนผสมของมะแว้งติดต่อกันเกิน 2 สัปดาห์ อาจส่งผลให้ตับทำงานหนักและเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ค่ะ องค์ประกอบทางเคมีได้แก่สารโซลาโซดีน จะพบได้ในส่วนผล ใบ และต้น นอกจากนี้ในใบและผลยังพบโซลานีน โซลานิดีน โซลามาลีน โซลาโซดีน เบต้าซิโทสเตอรอล ไดโอเจนิน แทนนิน อีกทั้งยังพบสารจำพวกอะมิโนเอซิด ฟลาวานอยด์ ไกลโคไซด์ และฟีนอลค่ะ การศึกษาทางเภสัชวิทยานะคะ การศึกษาฤทธิ์ต้านการอักเสบของสารสกัดจากผลมะแว้งเครือในหนูถีบจักร โดยสกัดผลมะแว้งเครือด้วยน้ำเอทานอล และสกัดด้วยเอทานอล ผสมกรดไฮโดรคลอริกในอัตราส่วน 10:1 แล้วนำสารสกัดทั้ง 3 ชนิดมาทดสอบฤทธิ์ต้านการอักเสบในหนูถีบจักร โดยใช้การเหนี่ยวนำให้เกิดการอักเสบทั้งแบบเฉพาะที่ภายนอก และแบบที่เกิดการอักเสบในช่องท้อง การศึกษาประสิทธิภาพของสารสกัดจากผลมะแว้งเครือทั้งในการป้องกันและการรักษาอาการบวมของใบหูหนูถีบจักรที่ถูกเหนี่ยวนำให้เกิดการอักเสบโดยการทาสารเอทิลฟีนิลโพรไพโอเลตและสารทดสอบบริเวณใบหูของหนูถีบจักรด้านในและด้านนอก สามารถป้องกันและรักษาการบวมของใบหูของหนูถีบจักรโดยแปรผันตรงตามความเข้มข้นของสารสกัดค่ะ
ฤทธิ์แก้คัน การศึกษาฤทธิ์ต้านอาการคันของสารสกัดจากผลมะแว้งเครือในหนูถีบจักร โดยสกัดผลมะแว้งเครือด้วยน้ำเอทานอล และสกัดด้วยเอทานอลผสมกรดไฮโดรคลอริก ในอัตราส่วน 10:1 แล้วนำสารสกัดทั้ง 3 ชนิดมาทดสอบฤทธิ์พบว่า สารสกัดเอทานอลขนาด 200 400 และ 600 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม สามารถยับยั้งพฤติกรรมการเกาของหนูถีบจักรที่ถูกเหนี่ยวนำด้วยฮิสตามีน ซึ่งให้ผลเช่นเดียวกับการให้สารมาตรฐานสำหรับลดการคัน ฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย การทดสอบสารสกัดมะแว้งเครือที่สกัดด้วยคลอโรฟอร์ม เมทานอล ปิโตรเลียมอีเทอร์ และน้ำ ทดสอบฤทธิ์ในการต้านเชื้อแบคทีเรีย 8 ชนิดด้วยวิธี Agar Disc Diffusion Method ใช้เชื้อแบคทีเรียแกรมบวกทั้งหมด 3 ชนิด คือ Staphylococcus aureus Bacillus subtilis Streptococcus pyogenes และเชื้อแบคทีเรียแกรมลบ 5 ชนิด คือ Salmonella typhi Pseudomonas aeruginosa Klebsiella pneumoniae Escherichia coli และ Proteus vulgaris ใช้สารสกัดมะแว้งเครือในขนาด 25 10 และ 5 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร การทดสอบพบว่าสารสกัดออกฤทธิ์ได้ดีในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียทั้ง 8 ชนิด ฤทธิ์ลดระดับน้ำตาลในเลือด การศึกษาฤทธิ์ลดระดับน้ำตาลในเลือดของสารสกัดน้ำจากผลมะแว้งเครือ ทำการทดลองในหนูสายพันธุ์วิสตาร์ที่ถูกเหนี่ยวนำให้เป็นเบาหวานด้วยสเตปโตโซโตซิน และป้อนสารสกัดน้ำจากผลมะแว้งเครือในขนาด 100 และ 200 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม พบว่าสารสกัดสามารถเพิ่มการทำงานของเฮปาติกเฮกโซไคเนส โดยเพิ่มการเกิดกระบวนการไกลโคไลซิส ทำให้มีการนำกลูโคสในเลือดมาใช้เป็นพลังงาน และลดปริมาณเฮปาติกกลูโคส 6 ฟอสฟาเตส เซรั่มแอซิดฟอสฟาเตส อัลคาไลน์ฟอสฟาเตส และแลคเตตดีไฮโดรจีเนส สารเหล่านี้จะพบในปริมาณสูงในภาวะเบาหวาน โดยจะหลั่งออกจากเนื้อเยื่อเข้าสู่กระแสเลือด โดยสรุปสารสกัดมะแว้งเครือสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ ทั้งยังช่วยปกป้องตับได้ การศึกษาทางพิษวิทยา การศึกษาความเป็นพิษของสารสกัดผลมะแว้งด้วยเอทานอลในหนูถีบจากสายพันธุ์ ICR นะครับ และหนูสายพันธุ์วิสตาโดยการทดสอบพิษเฉียบพลัน โดยให้สารสกัดทางปากในขนาด 5 กรัม per กิโลกรัม เพียงครั้งเดียว ผลพบว่าไม่ทำให้หนูตายและไม่พบอาการผิดปกติ น้ำหนักตัวหนูไม่เปลี่ยนแปลง รูปแบบผลิตภัณฑ์ ยาแก้ไอมะแว้งน้ำดำ ข้อบ่งใช้ของผลิตภัณฑ์คือ ยาแก้ไอมะแว้งน้ำดำ บรรเทาอาการไอ ขับเสมหะ ขนาดและวิธีใช้ของผลิตภัณฑ์ ยาแก้ไอมะแว้งน้ำดำ รับประทานครั้งละ 1-2 ช้อนชาวันละ 3-4 ครั้ง ข้อควรระวังของผลิตภัณฑ์ ไม่ควรใช้ยาติดต่อกันนานเกิน 15 วัน หากอาการไม่ดีขึ้นควรปรึกษาแพทย์ อาการไม่พึงประสงค์ของผลิตภัณฑ์ ไม่มีการรายงาน อนันตกิริยาของกับยาของผลิตภัณฑ์ ออกฤทธิ์ต่อเสมหะโดยตรง โดยไปทำลายโครงสร้างของเสมหะ ทำให้เสมหะมีความเหนียวและข้นลดลง แต่ไม่มีผลในการเพิ่มปริมาณของเสมหะ การควบคุมคุณภาพนะครับ ให้เป็นไปตามมาตรฐานวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่กำหนดในแต่ละกรณี และให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กฎหมายกำหนด ถัดไปตำรับยาประสะมะแว้งชนิดยาผง ยาเม็ด และยาลูกกลอน ข้อบ่งใช้ของผลิตภัณฑ์ บรรเทาอาการไอ มีเสมหะ ทำให้ชุ่มคอ ช่วยขับเสมหะ ขนาดและวิธีใช้ของผลิตภัณฑ์ ชนิดผง ละลายน้ำมะนาวเกลือแทรกรับประทาน ชนิดเม็ดและลูกกลอน ละลายน้ำมะนาวแทรกเกลือรับประทาน หรือใช้อม ผู้ใหญ่รับประทานครั้งละ 1-1.4 กรัม เมื่อมีอาการ เด็กอายุ 6-12 ปี รับประทานครั้งละ 200-400 มิลลิกรัม เมื่อมีอาการนะครับ ข้อควรระวังของผลิตภัณฑ์ ในผู้ป่วยที่ต้องจำกัดการใช้เกลือ ไม่ควรใช้น้ำมะนาวแทรกเกลือ อาการไม่พึงประสงค์ของผลิตภัณฑ์ ไม่มีการรายงาน อนันตกิริยากับยาของผลิตภัณฑ์ ออกฤทธิ์ต่อเสมหะโดยตรง โดยไปทำลายโครงสร้างของเสมหะ ทำให้เสมหะมีความเหนียวและข้นลดลง แต่ไม่มีผลในการเพิ่มปริมาณของเสมหะ การควบคุมคุณภาพให้เป็นไปตามมาตรฐานวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป ที่กำหนดในแต่ละกรณี และให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กฎหมายกำหนด ถัดไปนะครับ วิจารณ์สรุปและข้อเสนอแนะนะครับ โรคระบบทางเดินหายใจเป็นโรคที่พบได้ทั่วไปในมนุษย์ เมื่อมีปัจจัยก่อโรคต่างๆ ที่เข้ามาทำให้เกิดโรค สำหรับสมุนไพรที่เลือกมาในรายงานครั้งนี้คือมะแว้งเครือ ซึ่งมะแว้งเครือมีสรรพคุณในการช่วยบรรเทาอาการไอ แก้ไอ ขับเสมหะเป็นหลัก ส่วนที่ใช้สามารถใช้ได้ทั้งต้น ในส่วนอื่น ยังมีสรรพคุณในการบรรเทาโรคอื่นๆอีกด้วย อาทิเช่น ไข้สันนิบาต เป็นต้น เนื่องจากมะแว้งเครือมีองค์ประกอบทางเคมีคือสารโซลาโซดีนและโซลานีนเป็นหลัก ซึ่งสารเหล่านี้ออกฤทธิ์โดยตรงต่อระบบประสาทและสามารถช่วยบรรเทาอาการไอได้ โดยอาการดังกล่าวเป็นหนึ่งในระบบทางเดินหายใจที่พบโดยทั่วไป รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ปัจจุบันมีวางขายได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักกันในวงกว้าง มีขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป ถือเป็นยาสามัญประจำบ้านอย่างหนึ่ง แต่อาจจะไม่ได้รับความนิยมบ้างเนื่องจากรสชาติและค่านิยมของความคิดที่คิดว่าสมุนไพรมักมีรสชาติไม่ดี ทำให้ในอนาคตอาจนำมาพัฒนาให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่รับประทานง่ายมากขึ้น ในรูปแบบที่น่ารับประทาน แต่ยังคงมีปริมาณยาที่เหมาะสมกับการรักษาโรค เพื่อให้มะแว้งเครือเป็นผลิตภัณฑ์ยาที่ได้รับความนิยมมากขึ้น และช่วยรักษาโรคได้เป็นอย่างดี กลุ่มของพวกเราขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษารองศาสตราจารย์เภสัชกร Chanchai สาดแสงจันทร์ มา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ